สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับโน Starcar รถมือ2ปทุมธานีราคาดีฟรีดาวน์นะครับ วันนี้เราจะพามาเอาใจสายเกียร์ธรรมดาเกียร์กระปุกกันบ้างนะครับ กับเจ้าคันนี้เลยนะครับ Honda Jazz นะครับ 1.5S นะครับโฉม GE นั่นเอง คันนี้เป็นตัว 1.5S เกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวรถปี 2012 นั่นเองนะครับ ราคา 329,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ และฟรีทุกค่าใช้จ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับ ใครสนใจเนี่ยสามารถแคปแล้วก็ส่งไว้ได้เลยนะครับ ที่ Line แอดของเรานะครับ คันนี้มีแต่งอะไรมาให้แล้วบ้างนะครับ เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือในส่วนของสเกิร์ตรอบคันเลยนั่นเองนะครับ นี่ทั้งซ้ายขวาหน้าหลังนะครับ และที่สำคัญนี่ไฟตัดหมอกติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับ คือมองด้านนอกเนี่ยคันนี้แทบจะเหมือนกับตัวท็อปเลยนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้อีก 4 จุดนั่นเองนะครับสำหรับด้านนอกคันนี้นะครับ ชุดแต่งที่จัดมาให้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นี่ด้านข้างแวะมาดูกันนิดนึง น่าจะเห็นโดดเด่นสะดุดตาอยู่แล้วนะครับ ก็คือล้อแม็กนั่นเองนะครับ เป็นล้อแม็กแต่งนะครับ ขอบ 17 นิ้วไปเลยนะฮะ ลูกค้าได้รถราคานี้ 329,000 นะครับ แต่ว่าจัดทรงแต่งกันมาแบบว่าจัดเต็มมากนะฮะคันนี้ แล้วก็เดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันนิดนึงว่าสภาพห้องเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วยนะครับ โอเคครับผมมาสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยมาดูสภาพห้องเครื่องกับความนิ่งกันหน่อยนะฮะสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 1,500 ซีซีนะครับ ตัวนี้ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ เป็น i-VTEC จาก Honda นั่นเองนะครับ ก็บอกเลยว่าขับเร็วแรงแน่นอนนะครับ เป็นระบบเกียร์นะครับแบบ 5 สปีดนะครับ ก็เกียร์ manual ทั่วไปนะครับ เกียร์กระปุกนั่นเองนะครับ เรียกกันง่าย ๆ ก็โอเคเลย แล้วก็ในส่วนของเครื่องนะครับ ห้องเครื่องก็สภาพสวยๆ เดิมๆมาเลยนะครับ ไม่ได้มีเยิ้มหรือมีน้ำอะไรเลยนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนถ่ายให้เรียบร้อยก่อนออกนะครับ ลูกค้าออกไปก็ใช้ยาวๆ และรถมีรับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ซื้อไปตรวจเจอยินดีซื้อคืน 100%เลยนะครับ สติกเกอร์นะครับต่างๆมอกนะครับนี่ใสๆเดิมๆนะครับ ใครอยากได้แบบว่าสภาพเดิมๆนะครับ นี่จัดได้เลยเดิมๆพวกเครื่องยนต์อะไรต่างๆ แต่ชุดแต่งเนี่ยจัดเต็มมาให้เลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวพาดูรอบคันกันอีกนิดนึงนะครับ แล้วก็นี่เลยนะฮะเมื่อกี้เราให้ดูล้อแม็กไปแล้วด้านข้างนี่แวะดูในส่วนของสเกิร์ตกันบ้างนะครับ ก็เป็นสเกิร์ตนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเลยนะครับ ติดตั้งมาเรียบร้อยรอบคัน แล้วก็ตรงนี้จะมีในส่วนของกันสาดนะครับ นี่ก็อยู่ครบทุก 4 ประตูเลยนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราให้ดูด้านในนะครับสำหรับด้านในคอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ นี่ตัดกับสีเทาๆนะฮะด้านในเป็นตัวเริ่มต้นที่บอกเลยว่าออปชันเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเบาะผ้านะครับ สีดำโอ้โหสภาพเบาะลองดูสิครับ ลวดลายอะไรต่างๆ ก็คือเดิมๆนะฮะไม่มีฉีกขาดชำรุดเลย เดี๋ยวเราให้ดูออปชันด้านในกันนิดนึงว่าตัวเริ่มเนี่ยออปชันเพียงพอต่อการใช้งานหรือยังนะครับ โอเคครับมาถึงด้านในนะครับ ก็พวงมาลัยนะครับ ทั่วไปเลย 3 ก้านนะครับนี่แล้วก็โลโก้ Honda ครับอาจจะมีลอกนิดหน่อยนะครับ ตามอายุการใช้งานรถปี 2012 อ่ะเลขไมล์นะครับ 104,848 นะครับรถปี 2012 ตีง่ายๆก็สัก 10 ปีแล้วกันนะครับ ผมเผื่อๆไว้ให้นะครับรถ 10 ปีไมล์100,000ก็ตกปีละหมื่นโลนะครับ บอกเลยว่าใช้งานค่อนข้างน้อยมากคันนี้ แล้วก็สภาพคืออย่างที่เห็นเลยเนี่ยคอนโซลหน้าอะไรต่างๆ วิทยุนะครับ FM AM เนี่ยปุ่มก็ถือว่า ยังใช้งานได้อยู่ 100%นะครับแอร์นะครับเดิมๆนี่นะครับนี่แอร์ถือว่าเย็นมากนะครับสำหรับเจ้าคันนี้ก็เป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็มีปรับโหมดลมทั่วไปนะครับ USB นะครับนี่เชื่อมต่อได้เลย power outlet นะครับชาร์จไฟอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ถัดมานี่นะครับเกียร์นะครับ อย่างที่บอกเลยว่าเป็นเกียร์แบบ manual นะครับ หรือว่าเกียร์กระปุกนั่นเองนะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาก็นี่นะครับ เป็นหัวกลมๆเหมือนลูกกอล์ฟนะฮะ อย่างนี้ก็ถือว่าสวยดีนะครับ จับกระชับถนัดมือนะครับ มันอันสั้นๆแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับเกียร์คันนี้ใครที่แบบว่าสายซิ่งหน่อยชอบแบบขับเกียร์ธรรมดาเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ทั้งชุดแต่งและอะไรต่างๆนะครับ เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้างกันต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะมาเดี๋ยวต่อด้านข้างกันต่อเลยนะครับนี่แวะให้ดูด้านหลังนิดนึงนะครับเบาะหลังก็สามารถพับได้นะครับนี่60 40 เก็บของได้แบบว่าโหเยอะมากนะครับแต่ถ้ามีนั่งสักคนนึงนี่ให้ดูนะครับ อุปกรณ์อะไรต่างๆเบาะก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพที่โอเคนะฮะไม่ได้มีฉีกขาดชำรุดแต่อย่างใดนะครับคันนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับของแถมเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นนี่นะครับ มีสปอยเลอร์นะครับด้านหลังติดตั้งมาเรียบร้อยนะครับถัดลงมาก็อย่างที่บอกว่าสเกิร์ตเนี่ยรอบคันและมีเซ็นเซอร์ถอยมาอีก 4 จุดเลยนะฮะใครที่แบบว่าไม่มั่นใจเวลาถอยเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับกลัวชนกำแพงเซ็นเซอร์ 4 จุดครับผมไม่ต้องกลัวเลยนะฮะตรงนี้แล้วก็ด้านหลังนะครับนี่ก็แจ๊สเปิดด้านหลังได้นะครับนี่เมื่อกี้เราพับไว้ครึ่งหนึ่งนะครับก็นั่งไปเที่ยวกัน 3 คนเอากีตาร์เสียบไว้สักตัวอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าพกเต็นท์พกอะไรไปเที่ยวเนี่ยเป็นรถที่อเนกประสงค์มากนะครับใครแบบว่าสายแคมปิ้งก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะครับหรือว่าใครจะเอาไปใช้ขนของอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่การใช้งานเลยแล้วก็พวกโครงสร้างต่างๆนะครับซีลด้านในเดิมๆนะครับรอยเม็ดอาร์คนะครับรอยน็อตไม่มีขยับนะครับนี่ประตูไม่มีถอดมานะฮะ เดิมๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของคันนี้นะครับบอกเลยว่าในส่วนของล้อด้านหลังนะครับ เขาทำการติดตั้งเป็นดิสเบรกมา 4 ล้อเลย โดยทั่วไปแล้วนะครับแจ๊สเนี่ยไอตัวด้านหลังเนี่ยมันจะเป็น drum นะครับหน้าดิสหลัง drum แต่ตัวนี้เนี่ยมาแบบดิสเบรก4ล้อเลยนะครับถือว่าค่อนข้างพิเศษเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจคันนี้นะครับสรุปกันนิดนึงนะครับเป็น Honda Jazz GE นะครับปี 2012 นะครับเกียร์ธรรมดาตัว 1.5 ตัวเริ่มต้นนะครับ กับชุดแต่งเยอะแยะมากมายที่เราพาดูกันวันนี้นะครับ กับราคา 329,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจก็สามารถแคปคลิปนี้ส่งให้กับแอดมินของเราที่ Line แอดได้เลยนะครับ หรือว่าโทรมาที่เบอร์โน้ตได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 090-997-6129 นะครับ โทรมาสอบถามได้เลยออกรถยากไหมใช้อะไรบ้างนะครับ เรามาพูดคุยกันนะครับ หรือว่าอยากดูรถเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้โน้ตก็ต้องขอตัวลาไปประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ